ครับ สวัสดีครับผมอ่าหายหน้าหายตาในการอัปโหลดวิดีโอช่องของคนไม่เอาถ่านต่อจากนี้จะเอาถ่านครับผม ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ผมจะได้อัปโหลด ถ่ายทอด อ่าประสบการณ์และก็ อ่าแนวทางใช้ชีวิตของผมนะครับผมวันนี้ก็ได้งานทำครับเป็นครั้งที่สองแล้วครับผมในการทำงานนะครับผม เนาะวันนี้ก็ช่วงบ่ายครับอากาศก็ร้อนอบอ้าวครับผม อ่าเจได้สั่งมาให้ทำงานอยู่บนดาดฟ้ากับพี่ๆน้องๆนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเพื่อทำความสะอาด ครับผม เนาะ ก็ช่วงนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวครับผมหวังว่าฝนก็จะตกมานะครับผม วันนี้ผมก็จะ พาอ่ามาดูที่ทำงานใหม่ของผมกับน้องเดียวนะครับผมว่า อ่าจะ work หรือเปล่าครับผมว่างานเกี่ยวกับอะไรนะครับผมเตียบติดตามชมดูนะครับผมว่า อ่าเราทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับผม
อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งชั้นนะครับผมอ่าต่อจากชั้นดาดฟ้าแล้วครับผมลงมาสู่
เนาะ
อีกชั้นนะครับผม เนาะซึ่งเป็นตึกเช่าของเจ๊นะครับผมวันนี้ผมก็ทำงาน กับน้องเดี่ยวนะครับผมเนาะแล้วก็มาทำความสะอาดครับผม นี่ก็เป็นบริษัทเก่านะครับที่เจ๊เขาเช่าห้องนะครับไว้อยู่ แล้วก็ได้ ให้ผมกับน้องเดี่ยวมาทำความสะอาดครับผม วันนี้ก็อากาศร้อนครับผมก็อยู่ในห้องก็ร้อนอบอ้าวเหมือนกันนะครับผม อ่า มาทำงานได้สองวันแล้วครับผม เนาะ หนักเบาเอาสู้เอา เออให้ตั้งใจทำงานทำงานกวาดกวาดกวาด กวาดไว้เนี่ยกระป๋องนั้น เก็บกระป๋องเร็ว เดี๋ยวผมจะพามาดู ทุกห้องครับ เนาะทุกตารางวาอืมทำความสะอาดไปแล้วก็ เป็นตาน่าอยู่ครับน่าอยู่น่าเซา อ่าเดี๋ยวผมจะลงไปอีกชั้นนะครับผมกับน้องเดี่ยวครับ ไป เอาลงไปอีกลงไปชั้นนึงเถอะไปเร็ว อ่าตอนนี้ก็พักครึ่งเวลาครับกินน้ำส้มน้ำเสื่อมกัน
เออช่างมัน
ยกปุ๋ยอยู่
เออ
เลยมาช้า
ข้างบนหมดยัง
หมดแล้วครับเหลือแต่คน
หมดแล้วงั้นเดี๋ยวขึ้น
พอใส่ได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เจ๊
ฮะ
พอใส่ได้ไหม
เดี๋ยวอย่างนั้นเอาไอ้พวกของที่ใช้ของเขาเลื่อนมาไว้มุมเดียวก่อน
เอาเข้ากองเลย
เขาไม่เอาลงไปสักตัวเลยเนาะ
ได้ เอาแต่เองใช่ไหม
เป็นไหนแบบไปแล้ว เป็นไหนแบบไปเลย
หมดแล้วใช่ไหมขยะที่อยู่ข้างบนน่ะ
ขยะเหรอขยะอะไรครับ
ขยะที่อยู่ข้างบนหมดแล้วใช่ป่ะ
ขยะคนมาแล้วครับเหลือแต่พวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
เออที่กองไว้เอาไว้นะ
ครับผมครับ คอมพิวเตอร์ค่อยขนทีหลังลงมาก็ได้ทำความสะอาดก่อน
เอาไว้ให้เขา
รถ
เชื่อมต่อโทรศัพท์ก็ได้
นะ
คีย์บอร์ด
เอามาจากไหนอ่ะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ เอาวางไว้บนให้เขาซะใส่ถุงไว้ให้เขาดีๆ
ฮิฮิหันมา ตัวหันมาดิ เอาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไปลง ยูทูบ เนี่ย โอ้โห
เอาก็พี่ไปนะอย่ามาเอาก็เลี้ยงนะมันอยู่เต็มหน้าจอ
เอ อ ผมไปลงลง ยูทูบ ช่องผมนะ
มีสายชาร์จปะ
ใส่ชาร์จโทรศัพท์มีปะ
มีการแอบถ่ายด้วย
เอา มีการแอบถ่ายด้วย
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องกินเที่ยวพาเตียว
สองร้อยนั่นก่อนนะ ไม่ลด speed อ่ะ พี่เอากรรไกรตัดให้หน่อย สองร้อยนั่นก่อนนะ ไม่ลด speed อ่ะ
Kick.